ใครที่ริมฝีปากเล็กนะคะ หรือว่าริมฝีปากแห้งแต่ว่าอยากทาลิปแมทนะ ใช้ลิปแมทของขวัญได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นลิปแมทที่ยิ่งทายิ่งบำรุงนะคะ แล้ววันนี้ขวัญใช้ 2 เบอร์ค่ะ ก็คือสีเบอร์ 2 ไปก่อนแล้วก็สีเบอร์ 5 ทาข้างในปากเป็นสีแบบ ombre ค่ะ
อันนี้นะคะทิปสำหรับคนไหนที่อยากได้ริมฝีปากที่อวบอิ่ม แล้วก็กันริมฝีปากที่แห้งที่ตกร่องนะคะ แต่ว่าอยากจะทาลิปแมทให้ลิปแมทเราติดทนสามารถใช้ลิปแมทผสมทรีทเมนต์ของขวัญได้เลย
เป็นลิปแมทหนึ่งเดียวนะคะ ที่ยิ่งทายิ่งบำรุงค่ะ และที่สำคัญก็คือติดทนข้ามวัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลุคแบบวันนี้ของขวัญนะคะ ใช้2สีนี้เลยค่ะ ก็คือสีเบอร์ 5 แล้วก็สีเบอร์ 2 ค่ะ แล้วเราก็จะได้ลุค total แบบนี้ และที่เห็นสีแก้มของขวัญเป็นสีพีชแบบนี้นะคะ คือขวัญใช้สีเบอร์ 5 ค่ะ ทาไปที่แก้มแล้วก็จะได้ complete look แบบนี้เลย
ติดทนข้ามวันด้วยนะคะ ไม่ต้องถามเลยว่าติดทนมากไหม บอกได้คำเดียวเลยว่าทาลิปแมทของขวัญแล้วคือติดทนข้ามวันจูบ kiss อะไรก็ไม่หลุดค่ะ ลองดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ